ที่ชื่นชอบนกเขาทุกท่านครับผม กับเมื่อนี้ครับก็กลับมาพบกันในช่องคนเลาะป่าครับ เมื่อนี้ครับก็ได้มีโอกาสครับได้มาพูดคุยพบปะกันครับกับอาจารย์นัทครับเมื่อนี้ ก็เลยอยากให้ อาจารย์นัท ไอ้แนะนำการเบิ่งวิธี เบิ่งนกแม่ครับว่ามันเป็นจังไดครับเมื่อนี้ครับนี่ครับ นกตัวนี้เป็นนกแม่นะครับ นี่ครับ นี่ครับอาจารย์นะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับนี่ครับ
ครับนี่ก็นกแม่นะครับ
นี่ครับเบิ่งไว้เพื่อเป็น
เป็นนกแม่
พิทยาทานครับสำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะ
ผู้ใด
อาจารย์
อยากเบิ่งหน้าตาโง่เฮงนะครับอ่าถ้าเป็นอันนี้เขาก็สิเบิ่งว่าฮะโอ้นกแม่เลยนกแม่แน่นอนนะดูจากหน้าตานะครับ
เบิ่งหมองไหนมันแน่ครับอาจารย์
เอาก็สิมี บางคนก็เบิ่งสอตาเนาะครับ
สตา
แต่ว่าหัน สอตามัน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 บ่บ่บ่งชัดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สิเป็นเล็บตีนอ่านี่ก็คืออีกส่วนหนึ่งอ่าก็คือเล็บสั้นอิหยังอิหยังสั้นเบิดอ่าเล็บทรงเล็บสั้น
ครับผม เล็บเตียน อ๋อเล็บสั้น
ครับผมเล็บสั้นนิ้วสั้นบ่ปูบ่ปูดบ่นูแต่อีกวิธีหนึ่งครับผมก็เบิ่งด้วยตะเกียบดากครับ
อ๋อ
ตะเกียบดากคือตะเกียบดากมันห่าง
โอ้ตรงก้นมันมาครับตรงก้นมีตะเกียบมาครับ
แม่นครับผม แม่น ถ้าเป็นนกแม่บ่ทันถูกเปิดซิงก็อาจสิแข็งแหน่นะหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าหั้นต้องใช้แบบ
อ๋อ <laughs>
ไอ้คือว่าประสบการณ์นะครับเบิ่ง
อ๋อ คันถึกแล้วนี่สิห่าง
หางครับ
โอ้เดี๋ยวเคยมีประสบการณ์มาเถอะ
แม่นครับ
ละห่างเลยครับเบิ่งเบิ่งบ่ครับ
หางหางสิสั้นครับ
อ๋อ
เบิ่งวิธีถ้าแม่นมาเข้า เราใส่นกต่อยเนาะมาเข้าปึ๊บ
แม่น
จับปึ๊บ กระดกหางปึ๊บ
วบ
วาบวาบนกผู้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่นบ่ครับ
แต่นกแม่มาจับนี่เฮ็ดหน้าซึมลึมนี่
อ่า
แล้วบ่กระดกหางนี่อ่านี่เป็นนกแม่นะ
คันเข้ามานี่มีปฏิกิริยาจั่งใดครับน้องแม่นี่
นกแม่ถ้าบางตัวนี่นะครับหวงหวงถิ่นนะครับ หวงถิ่นตัวผู้บ่อยู่ ไล่คู่ตัวผู้เหมือนกันครับผมไล่คู่นกต่อกัน แต่ว่าสิคู่สั้นคู่น้อย
อืม
อาจสิคู่ สี่ห้าคำประมาณนี้
แล้วก็หยุด
บางคนอาจจะว่าเฮ้ยมันเข้ามาคู่นะพี่คู่นะคู่นะแต่ว่า มันก็มี มันหวงถิ่นของมันครับ
อ
ผมื
ม
มันต้องคู่ต้องไล่ ไม่ใช่ มันก็ต้องไล่ขับไล่สัญชาตญาณของนกเขานะครับ ผมแต่ว่าเฮามาเบิ่งองค์ประกอบว่า เอ้าผมเลี้ยงมาแล้วทำไมไม่คึกไม่คืนเลยมาเลี้ยงมา เอ้ยที่คืนเองนะครับผมแต่ที่มันเป็นนกแม่เนาะเองไหน บางคนเลี้ยงมาเป็นเป็นปี
ครับผม
เอานกแม่ก็ไม่มีใครมาสั่นเอาครับ มันยังไม่คึกมันก็ไม่มันก็บ่ไข่บ่อันนี้นะครับ
อื ม ครับ แล้วนกนกภูนี่มีโอกาสตะเกียบห่างได้บ่ครับ
นี่ครับ นกผูก็มีครับ ตะเกียบห่างก็มีกันครับ แต่ว่าตะเกียบขอตะเกียบแข็งนะครับ
อืมตะตะเกียบก้นเนาะครับเนาะ
นกผูแต่ว่า แม่นครับ ที่เขาผ่านการใช้งานมานะ
อืม ครับผม
มันก็มี มันก็จะมีห่างและแต่ว่ามันแข็งนะครับ
อืมครับครับ
มันแข็งตัวนี้มันที่ มันจับมันสิมีสองสั้นเลยตัวแม่ครับผม
อืม
มันจะตัวนี้มันสิอ่อนตะเกียบอ่อนหน้าห่าง
อ่อนและห่าง
แม่นครับนี่เป็นตัวแม่แล้วนี่ก็บ่งบอกเลยว่าเป็นตัวเมียแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ครับ ให้เบิ่งหางนะครับเป็นไงหาง
ทั้ง หางสั้น
หางสั้นครับ
หางมายาว แล้วก็เล็บตีน
ก็เล็บ
ไม่โหนกไม่นูน
เอ่อสีเลี้ยว
เป็นเลี้ยวไป
เลี้ยวน้อยๆเนาะครับเนาะ
โงเ่เฮงก็คือหน้าตาจิ้มลิ้ม
อ่า
เวลาเขาเบิ่งนี่บ่แม่นว่าไปเบิ่งแนวนี้นะครับ ให้จับขึ้นมาเลยครับเฮ็ดให้มันสู้ขึ้นมาเลยครับ
อ่า หน้าตาจิ้มลิ้ม
หน้าตาจิ้มลิ้มครับ
อ๋อเอาเอาเอาครับ อันนี้ครับก็ฝากไว้สำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ อันนี้ครับลักษณะของนกแม่ครับผม
ครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วครับสำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะสวัสดีครับ
ครับ
อ่า